ไม่ออกทีวีแบบ อุ้ยอย่างนั้นไม่เอากลัวผู้ที่กำกับสร้างหนังเรื่องนี้เนี่ย ทำให้รู้สึกดูแล้วเนี่ยมี มีมีคติ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นเป็นคบเพลิงอันสำคัญที่ทำให้เราได้มาร่วมต่อสู้ไปด้วยกันในวันนี้นะคะ
ไม่ได้ตั้งพรรคขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองเป็นสสอยู่แล้ว ตั้งพรรคขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลง
อำนาจศรัทธาอนาคตครับ
แล้วรัฐแบบนี้กลัวอะไร กลัวความหวัง
ประชาชนจำนวนมากค่ะเดินทางมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
เราไม่จำเป็นต้องอยู่แบบนี้นี่หว่า
ก็เลยมีความรู้สึกว่าผู้ที่กำกับสร้างหนังเรื่องนี้เนี่ย ทำให้รู้สึกดูแล้วเนี่ยมี มีมีคติ
นะครับว่าคุณรู้สึกยังไงกับการดูหนังเรื่องนี้นะครับใช้เวลาไม่นานครับไม่ถึงสองชั่วโมง
จริงๆแล้ว คือ แน่นอนแหละพวกเรา คืออยากจะให้ประเทศของเรา ทุกคนอยู่อย่างมีความสุข
เราอยากเอาเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาสืบทอดอำนาจเราจะเอา ยี่สิบสี่ มีนาส่งพลเอกประยุทธ์กลับบ้าน
อันแรกเลยครับต้องมาดูก่อน
นี่คือการต่อสู้เพื่อที่จะบอกว่าคนทุกคนต้องเท่าเทียมกัน
ทั้งประเทศเลยนะวันที่หกเนี่ยคนดูเยอะมากนะครับตั้งแต่รอบบ่ายแล้วก็มารอบเย็นด้วยนะครับใช่ใช่ใช่
ภารกิจของการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือการหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสช
เพราะว่าทุกคนก็ต้องการประชาธิปไตยทุกคนก็ต้องไปใช้วิธีการที่ถูกต้องในการเลือกตั้ง
คือเขาจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ประยุทธ์เป็นนายกให้ได้มันก็ยังมีอะไรที่เราไม่ได้คาดคิดอยู่บ้าง
มีคติดีทีเดียวค่ะชอบมากค่ะ จริงๆต้องบอกว่า เป็นหนังที่ให้คตินะคะ นะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว คือ แน่นอนแหละพวกเรา คืออยากจะให้ประเทศของเรา ทุกคนอยู่อย่างมีความสุขนะคะ ทุกคนมีอาชีพการงานนะคะ ที่ดีต่อกัน support ต่อกันนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าผู้ที่กำกับสร้างหนังเรื่องนี้เนี่ย ทำให้รู้สึกดูแล้วเนี่ยมี มีมีคติ มีคติดีทีเดียวค่ะชอบมากค่ะค่ะ
ไม่ออกทีวีแบบ
อุ้ยอย่างนั้นไม่เอากลัว
ประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง เรื่องการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ
บนหน้าจอทีวีของทุกสถานีขณะนี้เป็นภาพของคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะ
และล่าสุดเกิดการรัฐประหารโดยบุคคลคนนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
Military coups happen with alarming frequency in Thailand. This is the twelfth since nineteen thirty-two.
ไม่มีใครกล้าที่จะมาสู้กับอำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนมันเหลือทางเลือกทางเดียวก็คือลงมือทำเอง
เปิดตัวพรรคการเมืองใหม่ได้ชื่อพรรคแล้วเรียบร้อยด้วยค่ะชื่อว่าพรรคอนาคตใหม่
ธนาธรนะ
ไม่เคยได้ยิน
ตัวแปรที่หลายคนก็ไม่คิดก็คือคุณธนาธร
นี่คือการต่อสู้เพื่อที่จะบอกว่าคนทุกคนต้องเท่าเทียมกัน
ภารกิจของการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือการหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสช
เพราะว่าทุกคนก็ต้องการประชาธิปไตยทุกคนก็ต้องไปใช้วิธีการที่ถูกต้องในการเลือกตั้ง
คือเขาจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ประยุทธ์เป็นนายกให้ได้มันก็ยังมีอะไรที่เราไม่ได้คาดคิดอยู่บ้าง
นี่คือการเลือกระหว่างประยุทธ์กับธนาธร ระหว่างความกลัวกับความหวัง
ล่าสุดตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติสั่งให้นายธนาธรหยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วรัฐแบบนี้กลัวอะไร กลัวความหวัง
ประชาชนจำนวนมากค่ะเดินทางมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
เราไม่จำเป็นต้องอยู่แบบนี้นี่หว่าถ้าเราลุกขึ้นมาแล้วกล้าเปลี่ยนพร้อมกันเราอยู่แบบที่ดีกว่านี้ได้
ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าจะยุบหรือไม่ยุบพรรคอนาคตใหม่
คุณธนาธรครับ
ขอให้คุณธนาธรได้เป็นนายกนะคะ
อนาคตใหม่ อนาคตใหม่ เราอยากเอาเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาสืบทอดอำนาจเราจะเอา ยี่สิบสี่ มีนาส่งพลเอกประยุทธ์กลับบ้าน
ไม่ได้ตั้งพรรคขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองเป็นสสอยู่แล้ว ตั้งพรรคขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลง